ขอกราบขอบพระคุณท่านเจ้าคุณอาจารย์ที่กรุณาให้ท่านอาจารย์คุณรัญจวนกับกระผม มาร่วมสนทนาและซักถามปัญหาเกี่ยวกับความสุขนะครับ
ก็ขอเจริญพร
ครับ คือผมเองเนี่ยมีข้อสงสัยอยู่ว่า เวลาผมอยากจะกินอะไรที่อร่อย ผมได้กิน ผมก็มีความสุข ผมอยากจะดูอะไรสวยๆงามๆเวลาผมหาของสวยๆงามๆมันนั้นมาดูเนี่ยแต่ผมก็มีความสุข อย่างนี้เนี่ยถือว่าเป็นความสุขหรือเปล่าครับ
เป็นเลยพร ก็ถูกต้อง
ครับ
แต่ว่าเป็นความสุขอย่างหนึ่ง ทางพระท่านยอมรับเลยแต่ท่านเรียกชื่อ ความสุขประเภทนี้เรียกว่ากามสุข หรือบางทีก็เรียกว่าสามิสสุขหรือสุขเกิดจากอามิส คือเกิดจากการเสพวัตถุนั่นเอง
ครับ
เริ่มพร
หมายความว่าประสาทสัมผัสของผมตาหูลิ้น
เริ่มพร
จมูกกายทั้งหลายนั้นได้สัมผัสในสิ่งที่ผมอยากผมก็มีความสุข
เริ่มพร เริ่มพร เรื่องความสุขที่เกิดจากการเสพวัตถุนี่ พูดอีกสำนวนหนึ่งเขาเรียกว่าความสุขที่เกิดจากการได้การเอา คือว่าเราต้องอาศัยวัตถุภายนอก
ครับ
เนี่ยมันไม่ได้มีอยู่ในตัวของเรา เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหามา เราต้องได้ต้องเอามา นี้ทุกคนก็คิดเหมือนกัน ต่างคนต่างก็ต้องได้ต้องเอาเมื่อต้องได้ต้องเอาก็ แย่งกันทีนี้ปัญหามันอยู่ที่ว่าทุกคนก็คิดว่าต้องได้มากที่สุดจึงจะสุขที่สุดแต่ละคนคิดอย่างนี้ก็ต้องแย่งกันแน่นอน
อืม
แล้วก็เกิดโทษก็คือการเบียดเบียนกันเอารัดเอาเปรียบกัน แล้วก็ผลไม่ใช่อยู่แค่มนุษย์เท่านั้นอันนี้เป็นผลเสียทางสังคมที่เดือดร้อนวุ่นวายมองในแง่นี้คือปัญหาสังคมการเบียดเบียนกันสองก็คือว่า เราจะเอาวัตถุมาเสพจากที่ไหนก็เอามาจากทรัพยากรธรรมชาติส่วนมากนั้นโดยระบบนี้การหาความสุขแบบนี้ก็จะนำไปสู่การทำลายทรัพยากรธรรมชาติ
ครับ
การบริโภคมากขยะมากเป็นต้นก็หมายความว่าเกิดปัญหาสิ่งแวดล้อม
อืม
แต่อีกด้านหนึ่งก็คือชีวิตของตัวเอง ชีวิตของตัวเองก็ไม่ใช่มีความสุขแท้จริง เพราะว่ามันเป็นไปกันด้วยความเร่าร้อนมันพร้อมกับความเร่าร้อนกระวนกระวายดิ้นรนทะยานหาพร้อมกันนั้นก็เกิดปัญหาความหวาดระแวงกับผู้อื่น
ครับ
ก็เกิดไอ้เรื่องตัวความทุกข์ความเดือดร้อนในใจของตัวเองด้วย
ท่านอาจารย์รัญจวนเห็นอย่างไรครับในกรณีนี้ครับ
ที่ท่านเจ้าคุณอาจารย์ท่านได้กล่าวมาก็เป็นความที่สมบูรณ์นะคะ แต่ดิฉันขออนุญาตแถมนิดนึงอย่างคนชาวบ้านนะคะ อย่างที่อาจารย์กล่าวมาดิฉันรู้สึกว่าเป็นความสุขที่ได้อย่างใจของตัว
อืม
แล้วเราก็คิดว่าอันนี้แหละคือสุข ซึ่งคนส่วนมากมักจะรู้สึกอย่างนี้ แล้วก็เลยไม่รู้สึกตัวว่ามันจะนำปัญหาอะไรตามมาเหมือนดังที่ท่านเจ้าคุณอาจารย์ท่านได้กล่าว ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าเสียดาย ดิฉันจึงเรียกว่าสุขอย่างนี้เป็นสุขร้อน ที่สะกดด้วยกอไก่ เพราะว่าพอได้มาแล้วก็ยังอยากจะได้ต่อไป แล้วก็เพื่อจะไขว่คว้าหาเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น โดยไม่รู้สึกว่าในขณะนั้นไอ้อัตราความต้องการภายในใจของตัวเนี่ยมันได้ทวีขึ้นสักเท่าใด ไม่รู้สึก เพราะมีความรู้สึกแต่อยากจะต้องการอย่างเดียว ก็กระเสือกกระสนไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นความสุขอย่างนี้ไม่ใช่ว่าไม่ถูกต้อง ก็เป็นสุขที่มนุษย์เราต้องการ แต่ก็อยากจะนึกซะอีกนิดหนึ่งว่ามันเป็นสุขกอไก่นะ ให้ระมัดระวัง เพราะไอ้สุขที่เราแสวงหาจริงๆนั่นนะคือสุขขอไข่ใช่หรือเปล่า
อืมครับถ้าอาจารย์บอกว่าสุขอย่างร้อนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ทำไมถึงไปเทียบกับร้อนครับ
ก็เพราะว่าในขณะที่เราได้อย่างใจเนี่ยนะคะ เราก็ไม่ได้พอใจเพียงแค่นั้น พอเราได้มาเราก็อยากจะได้ต่อไป และในขณะนั้นก็เกิดความวิตกกังวล เราจะไปหาเพิ่มขึ้นได้อย่างไร ถ้าสมมติเงินเรามีมีไม่เพียงพอ หรือว่าโอกาสเราหาไม่ได้ เราก็จะนึกอยู่เรื่อยในใจ ทำให้เกิดความวิตกกังวล แล้วก็ความรุ่มร้อน ความอยากจะได้
อืม
ฉะนั้นจิตเช่นนี้ท่านบอกว่าไม่ใช่จิตที่เย็น ไม่ใช่จิตที่สงบ เพราะฉะนั้นเมื่อมันไม่สงบมันไม่เย็นมันก็คือร้อน
ครับ
เพราะฉะนั้นดิฉันจึงเรียกว่าเป็นสุขเผาไหม้เกรียม แต่ว่าเป็นเผาไหม้เกรียมที่เจ้าตัวไม่สำนึก
ครับ
สำนึกขึ้นมาเมื่อไหร่มันก็พองเกรียมซะจนกระทั่งเกือบจะแก้ไม่ได้
ครับ ท่านเจ้าคุณอาจารย์ครับผมไปฟังดนตรี
อ่า
ผมอ่านหนังสืออ่านวรรณกรรมผมก็มีความสุข
เริ่ม
หรือว่าบางทีผมกินเบียร์ผมก็รู้สึกเพลินๆดีเนี่ยอันนี้ก็เป็นความสุขไม่ใช่หรือครับ
เริ่ม เริ่ม ก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งแต่ว่าในความสุขนั้นมันมีอะไรแฝงอยู่ คือหนึ่งก็มีลักษณะการที่คล้ายๆว่ากลบทุกข์ คล้ายๆว่าเรามีอะไรไม่สบายหรือว่าเราหาทางออกไม่ได้อะไรสักอย่างเราไม่สามารถมีความสุขอะไรได้ตนเองเราก็หาอะไรมากล่อม การที่หาอะไรมากล่อมบอกอยู่ในตัวแล้วว่าตัวเองนี่หมดความสามารถนั้นได้ตนเองนะทำตัวเองให้มีความสุขเองไม่ได้ต้องไปเอาเครื่องกล่อม นี่เครื่องกล่อมบางชนิดนี่ไม่ค่อยมีพิษ
อืม
แต่เครื่องกล่อมบางชนิดมีพิษมากเช่นสุราเป็นต้นนะสิ่งเสพติดทั้งหลายเนี่ยเป็นเครื่องกล่อมที่อันตรายทีนี้เครื่องกล่อมแม้จะไม่มีอันตรายที่เห็นชัด
ครับ
แต่ว่าอย่างน้อยทำให้เราสูญเสียอิสรภาพ หมายความว่าเราไม่สามารถมีความสุขด้วยตนเองต้องขึ้นต่อมัน ลักษณะนี้จะเป็นแบบเดียวกับความสุขที่เสพวัตถุเหมือนกัน
อืม
เหมือนอย่างเราต้องการเสพทางตาทางหูทางจมูกเนี่ย สิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นแก่ผู้แสวงหาความสุขแบบนี้ก็คือการสูญเสียอิสรภาพ คือเราฝากชีวิตและความสุขของเราเนี่ยขึ้นต่อวัตถุเหล่านั้น
ครับ
เราไม่สามารถมีความสุขด้วยตนเองทีนี้ถ้าเราไม่รู้ตัวไม่มีสติเนี่ยเราจะปล่อยตัวเองไปจนกระทั่งว่าไอ้ความเป็นอิสระของเราเนี่ยหมดลงไปทุกทีน้อยลงไปทุกทีเราขึ้นต่อวัตถุมากขึ้นมากขึ้นจนกระทั่งในที่สุดนี้หมดอิสรภาพเลย เพราะว่าถ้าหากไม่มีวัตถุ ที่ต้องการจะเสพแล้วจะมีความเร่าร้อนกระวนกระวายทุรนทุรายอยู่ไม่ได้เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้า ทางพุทธศาสนาเนี่ยท่านไม่ได้สอนว่าให้ต้องเลิกสิ่งเหล่านี้นะแต่ว่าอย่างน้อยให้เรามีสติ ในตอนแรกนี่ยอมรับความเป็นมนุษย์ปุถุชนคือเรายังไม่มีทางได้ความสุขที่ท่านเรียกว่าประณีตกว่านี้
ครับ
เราก็ต้องอยู่กับมันแต่ว่าทำยังไงจะให้มันมีพิษน้อย แล้วเราได้ผลดีจากมันก็คือการมีสติและทำสิ่งที่เรียกว่าพอดี
ครับและเครื่องกล่อมประเภทดนตรีวรรณกรรมพวกนี้ก็เป็นเครื่องกล่อมที่ดีไม่ใช่หรือครับ
เรียบร้อย เป็นเครื่องกล่อมที่ดีแต่ว่ามันก็มีความ เป็นสิ่งที่ทำให้เราขาดอิสรภาพที่ว่าถ้าเราไม่มีสติเราไม่พัฒนาในการที่ว่าทำให้ตัวนี้สามารถมีความสุขได้ตนเองมากขึ้น
ครับ
และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า เราต้องใช้สิ่งเหล่านั้นให้เป็นถ้าเราใช้ให้เป็นเราก็เอาสิ่งเหล่านั้นน่ะมาเป็นเครื่องมือพัฒนาตัวเรา
อืม ครับ
เพราะว่าพร้อมกับการที่เราหาความสุขจาก ดนตรี หรือจากพวกหนังสือหนังหาอะไรต่างๆเหล่านี้สิ่งหนึ่งที่เราจะได้ในเวลานั้นคือการพัฒนาจิตใจคุณธรรม และสติปัญญาความรู้อะไรต่างๆเหล่านี้เราถือโอกาสได้ไปด้วย
ครับ
เพราะฉะนั้นเราอาจจะใช้สิ่งเหล่านี้เป็นสื่อในการพัฒนาชีวิตของเราแล้วเราอาจจะเข้าถึงความสุขที่ประณีตกว่านั้นจนกระทั่งว่าต่อไปเราจะข้ามขั้น ไม่ต้องมาอาศัยมันอีกก็ได้ถ้าเรารู้จักใช้นั่นเลยพอ
คราวนี้ตอนนี้เนี่ยมีคนอยากจะหาความสุขเนี่ยก็ดูฝรั่งเป็นแบบอย่าง
เรียบร้อย
อยู่บ้านมีห้องแอร์มีปูปูปูพรมอย่างดีนะครับทุกอย่างก็บอกว่า
เรียบร้อย
แบบฝรั่งก็มีความสุข
เรียบร้อย
ท่านเจ้าคุณอาจารย์เห็นอย่างไรครับ
ก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งคือความสุขนี้เราต้องวิเคราะห์ว่าอยู่ที่อะไร คือเกิดมีความพอใจชอบอย่างนั้นเห็นว่าอย่างนั้นดีเชื่อและได้สนองความต้องการแบบนั้น บางทีไอ้ตัวที่ทำให้มีความสุขเนี่ยมันอยู่ที่ไอ้ตัวเจ้าความเชื่ออันนั้นเท่านั้นเอง
สุขใดก็ตามที่ต้องการให้ได้อย่างใจแม้แต่การทำสมาธิที่อยากจะนั่งให้ได้อย่างใจตลอดเวลาให้สุขสงบตลอดเวลาก็เรียกว่าเป็นความสุขที่เกิดจากการจะเอาอย่างใจมันก็ยังสุขร้อนอยู่นั่นเอง
มนุษย์เป็นสัตว์ที่ต้องฝึกฝนพัฒนา แล้วเราก็พัฒนาตัวเองขึ้นไปแล้วสิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับตัวมนุษย์มันก็พัฒนาไปหมดแหละเมื่อเราพัฒนาคนทั้งคน ความสุขนี้ก็จะพัฒนาขึ้นไปด้วย